ห้าสิบ ประโยคทรงพลังจากคนสำเร็จที่จะปลุกพลังใจในตัวคุณ รวมคำคมที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและบทเรียนชีวิตจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเปลี่ยนมุมมองสร้างพลังและก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณได้แล้ววันนี้ หนึ่งถึงสิบ แรงบันดาลใจในความมุ่งมั่น หนึ่ง ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องโชคแต่เป็นผลของการทำงานหนัก โคบี ไบรอัน สอง คนที่ล้มเหลวคือคนที่หยุดพยายาม โทมัส เอดิสัน สาม ไม่มีสิ่งใดสำคัญกว่าความตั้งใจจริง อับราฮัม ลินคอล์น สี่ ความล้มเหลวคือโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างชาญฉลาดกว่าเดิม เฮนรี ฟอร์ด ห้า ความฝันไม่มีวันหมดอายุตราบใดที่คุณไม่หยุดเดิน คริส การ์ดเนอร์ หก อย่ารอเวลาเหมาะสมที่สุดจงสร้างมันขึ้นมาเอง จอร์จ เบอร์นาร์ด ชอ เจ็ด ความสำเร็จเริ่มต้นจากการเชื่อในตัวเอง โนเวล คาวาเตอร์ แปด จงทำสิ่งที่คุณกลัวแล้วความกลัวจะหายไป ราฟวอนโด เอเมอร์สัน เก้า ไม่มีขีดจำกัดในสิ่งที่คุณทำได้หากคุณไม่หยุดพยายาม ไมเคิล จอร์แดน สิบ สิ่งที่ยิ่งใหญ่เริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆทุกวัน จอห์น แม็กเวน สิบเอ็ด ยี่สิบ ความอดทนและความพยายาม สิบเอ็ด ความอดทนคือกุญแจสำคัญของความสำเร็จ อริสโตเติล สิบสอง ไม่มีทางลัดไปสู่ความสำเร็จต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เซเรนา วิลเลียม สิบสาม ความสำเร็จมาจากการไม่กลัวที่จะล้มเหลว โอปรา วินฟรี สิบสี่ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นบทเรียน เจ เค โรลลิง สิบห้า จงวิ่งไปข้างหน้าแม้แต่ก้าวเล็กก็ยังดีกว่าไม่ขยับตัว บรูซ ลี สิบหก ความยากลำบากคือบันไดแห่งความสำเร็จ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ สิบเจ็ด อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวมาขัดขวางความฝันของคุณ เดนเซล วอชิงตัน สิบแปด จงสร้างนิสัยที่ช่วยให้คุณสำเร็จมากกว่าการพึ่งแรงบันดาลใจชั่วคราว เจมส์ เคลียร์ สิบเก้า ทุกความพยายามวันนี้คือผลลัพธ์ในวันพรุ่งนี้ จิม โรน ยี่สิบ ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชคแต่จากความสม่ำเสมอ โทนี่ โรบิน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ การพัฒนาตนเองและการเรียนรู้ ยี่สิบเอ็ด การเรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้น เลโอนาร์โด ดา วินชี ยี่สิบสอง ถ้าคุณหยุดเรียนรู้คุณก็หยุดเติบโต แจ็ค มา ยี่สิบสาม ความรู้คือพลังที่แท้จริง ฟรานซิส เบคอน ยี่สิบสี่ ทุกวันที่คุณพัฒนาตัวเองคุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จ ไบรอัน เทรซี่ ยี่สิบห้า อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จงเปรียบเทียบตัวเองเมื่อวานนี้ จอร์แดน ปีเตอร์สัน ยี่สิบหก การเติบโตต้องเริ่มจากการกล้าออกจากเขตสบาย ปีเตอร์ ดรักเกอร์ ยี่สิบเจ็ด จงเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองเสมอ บิล เกต ยี่สิบแปด การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเอง วอร์เรน บัฟเฟตต์ ยี่สิบเก้า ความอยากรู้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เอลอน มัสก์ สามสิบ คุณจะเก่งขึ้นทุกครั้งที่ล้มเหลวและลุกขึ้นใหม่ ซัฟ จ็อบ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ความเชื่อมั่นในตัวเอง สามสิบเอ็ด เชื่อมั่นในความฝันของคุณแล้วจงเดินตามมัน วอลต์ ดิสนีย์ สามสิบสอง คุณคือสิ่งที่คุณเชื่อ โอปราห์ วินฟรี สามสิบสาม อย่าปล่อยให้คำวิจารณ์ทำให้คุณหมดกำลังใจ แองเจลา ดักเวิร์ธ สามสิบสี่ คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ไม่ยอมแพ้ ริชาร์ด แบรนสัน สามสิบห้า สิ่งที่คุณทำสำคัญกว่าสิ่งที่คุณพูด มาร์ค ทเวน สามสิบหก ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้คุณก็จะไม่มีวันทำได้ เฮนรี่ ฟอร์ด สามสิบเจ็ด จงกล้าหาญพอที่จะเริ่มต้น เบนจามิน แฟรงคลิน สามสิบแปด คนที่เชื่อในตัวเองย่อมไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ โมฮัมหมัด อาลี สามสิบเก้า ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความเชื่อในตัวเอง บารัก โอบามา สี่สิบ ความสำเร็จที่แท้จริงคือความมั่นใจในตัวเอง เอเลนอร์ รูสเวลต์ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ การสร้างความสำเร็จให้ยั่งยืน สี่สิบเอ็ด อย่าทำงานเพื่อเงินแต่จงทำงานเพื่อเป้าหมาย ซัฟ จ็อบ สี่สิบสอง ความสุขในงานคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มาร์ค ทเวน สี่สิบสาม อย่าหยุดเรียนรู้แม้แต่เมื่อคุณคิดว่าประสบความสำเร็จแล้ว บิล เกต สี่สิบสี่ ความสำเร็จคือการสร้างคุณค่าให้ผู้อื่น เซอร์ริชาร์ด แบรนสัน สี่สิบห้า ความสำเร็จที่ยั่งยืนเริ่มต้นจากการทำสิ่งที่คุณรัก ไซมอน ซิเนก สี่สิบหก อย่าปล่อยให้ความสำเร็จทำให้คุณหยุดพัฒนา อีลอน มัสก์ สี่สิบเจ็ด เป้าหมายที่ไม่มีการวางแผนคือเพียงความฝัน โทนี่ โรบิน สี่สิบแปด จงสร้างชีวิตที่คุณไม่ต้องหนีจากมัน เซธ โกอดิน สี่สิบเก้า คุณจะสำเร็จก็ต่อเมื่อคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลง เจฟ เบซอส ห้าสิบ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ไมเคิล บลูมเบิร์ก ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่คือผลลัพธ์จากความเชื่อมั่นการลงมือทำ และความมุ่งมั่น ที่ไม่เคยหยุดนิ่งคำพูดทรงพลังจากคนสำเร็จเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงแรงบันดาลใจแต่คือเข็มทิศที่ชี้ทางให้คุณก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง จงเก็บคำคมเหล่านี้ไว้ในใจ และลงมือสร้างชีวิตในแบบที่คุณใฝ่ฝัน เพราะความสำเร็จอยู่ใกล้แค่คุณไม่หยุดพยายาม